หลายคนคงคุณตายกับภาพยนตร์โฆษณาชุดนี้ นั่นคือภาพยนตร์โฆษณาหมอมองซึ่งเบื้องหลังแรงบันดาลใจที่ทําให้เกิดภาพยนตร์โฆษณาชุดนี้นับเป็นเรื่องที่น่าทึ่งและสร้างสารรค์อย่างสุดๆเพราะที่มานั้นเกิดจากจิตสานึกของหนุ่มชาวไทยภูเขาเผ่ามงที่มีฝันดีๆอยากช่วยเหลือชุมชนในบ้านเกิดให้มีสุขภาพที่ดีมีหมอรักษายามป่วยไข้โดยได้รับการสนับสนุนจากมหาวิทยาลัยรังสิตท,ที่เปิดโอกาสทางการศึกษาด้วยการมอบทุนการศึกษาเป็นกรณีพิเศษทำให้ฝันของหมอมองสำเร็จ และว,วันนี้เราพามาดูเบื้องหลังการถ่ายทำที่ต้องยกกองไปไกลกว่า200กิโลเมตรจากกรุงเทพนั่นคือหมู่บ้านชาวไทยเชื้อสายมอญที่อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีท่ามกลางแสงแดดอันร้อนจัดแต่ละช็อตแต่ละซีนทีมผู้กำกับต้องประณีตพิถีพิถันในการทำงานอย่างมากเพื่อจะได้ถ่ายทอดเรื่องราวซึ่งเป็นเหตุการณ์ต่างๆให้ออกมาสมจริงมากที่สุด yo, yo. ไม่ว่าจะเป็น เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายและอุปกรณ์ประกอบฉากของนักแสดงก็จัดเตรียมมาเป็นอย่างดีจากจังหวัดชินใหม่โดยได้รับการอนุเคราะห์จากสมาคมสร้างสารรค์และพัฒนามงในประเทศไทย จะเล่งโปรดักชันที่ยากแล้วแต่สิ่งที่ยากกว่าคือการสื่อสารให้ผู้ชมรู้ถึงจุดมุ่งหมายในการสร้างภาพยนตร์โฆษณาชุดนี้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างความฝันดีๆที่สําเร็จได้จากโอกาสทางการศึกษาที่ไม่ได้ถูกจํากัดอยู่ที่อายุแต่อยู่ที่ความมุ่งมั่นที่จะทําฝันนั้นให้สําเร็จเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมดังเช่นนายแพทย์กัตะพงษ์เล่าลือพงศริแพทย์เชื้อสายมงคนแรกในประเทศไทยที่สําเร็จการศึกษาในหลักสูตรแพทยาศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยรังสิตเมื่ออายุ40ปีท่านนี้